จากพิจิตรทีมข่าวเจ็ดสีเดินทางย้อนมาที่พิษณุโลกค่ะเรามาดูแผนรับมือภัยแล้งของพี่น้องชาววังทองส่วนด้านหลังที่เห็นอยู่นี้บริเวณคลองลูกปลาค่ะทหารจากหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานำเครื่องไม้เครื่องมือมาขุดลอกคูคลองเพื่อให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ไปจนถึงสิ้นฤดูแล้งค่ะ ที่บริเวณคลองลูกปลาแห่งนี้นะคะเป็นคลองที่รับน้ำมาจากแม่น้ำวังทองซึ่งจะไหลผ่านทางทิศตะวันตกของตำบลแม่ระกาผ่านประตูระบายน้ำบ้านวังน้ำใสลัดเลาะไปตามหมู่บ้านก่อนจะลงสู่แม่น้ำน่านระยะทางกว่า7 กิโลเมตรที่ผ่านมาคลองแห่งนี้เกิดภาวะตื้นเขินแล้วก็มีวัชพืชครอบคลุมเต็มพื้นที่ชาวนาไม่สามารถสูบน้ำไปทำการเกษตรได้วันนี้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนำเครื่องมือเข้ามาขุดลอกเพื่อสร้างแหล่งน้ำให้กับชาวบ้านเริ่มขุดกันมาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนเพื่อให้ชาวนาในพื้นที่โดยรอบนับหมื่นไร่สามารถผันน้ำเข้านาไปหล่อเลี้ยงต้นข้าวที่กำลังรอแตกรวงผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบอกว่าปีที่ผ่านมาทางกองบัญชาการกองทัพไทยพัฒนาแหล่งน้ำไปแล้ว 1,435 โครงการส่วนใหญ่เป็นโครงการแก้ปัญหาน้ำแล้งระยะสั้นและระยะกลางนำน้ำไปแจกจ่ายเพื่อช่วยเหลือมากกว่า 6 ล้านลิตรใน 18 จังหวัดส่วนปีนี้ก็มีแผนแก้ปัญหาน้ำแล้งซึ่งคาดการณ์ว่าจะรุนแรงที่สุดค่ะโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจะดำเนินการเพิ่มเติมอีก 1,593 โครงการเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรและพัฒนาแหล่งน้ำเสื่อมโทรมเพื่อเพิ่มพื้นที่การกักเก็บน้ำค่ะ
จากปีที่ผ่านมาเราก็ทำสามารถที่จะมีพื้นที่จะรองรับกักเก็บน้ำทั้งสิ้นประมาณ33 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่ง ปัจจุบันดำเนินการเสร็จแล้วนะว่าของปีที่แล้ว ซึ่งปีนี้ก็เช่นเดียวกันก็อยู่ในประมาณใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันก็คิดว่าจะช่วย บรรเทานะความเดือดร้อนนะให้กับราษฎรในพื้นที่ได้นะแต่อย่างไรก็ตามนะฮะก็คงจะต้องฝากถึง ประชาชนด้วยว่านะการใช้น้ำก็คงต้องใช้อย่างประหยัดนะครับแล้วก็รู้จัก มีการปลูกพืชที่เกษตรในลักษณะของการใช้น้ำน้อยนะครับ
ชาวนาบ้านแม่ระกายอมรับว่าดีใจที่เห็นทหารเข้ามาแก้ปัญหาน้ำจนสามารถผันน้ำเข้านาเพื่อให้นาที่ปลูกไปแล้วนับหมื่นไร่เก็บเกี่ยวได้ในอีก3 เดือนข้างหน้าค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพวกทหารหารนะคะ ที่มาช่วย ขุดคลองลอกคลองให้ชาวตำบลแม่ละกาได้ใช้น้ำได้ทำนากันไม่งั้นก็คงจะลำบากอ่ะ เพราะ พวกที่อยู่ทำนาก็คือพวกมีอายุกันทั้งนั้น ถ้าไม่ทำนาก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือหนึ่งในพื้นที่บางระกำโมเดลตอนนี้สภาพดินแตกระแหงโดยเฉพาะที่คลองบางแก้วซึ่งรับน้ำมาจากแม่น้ำยมและแม่น้ำยมสายเก่าป้องกันไม่ให้น้ำท่วมสุโขทัยก็แทบไม่เหลือสภาพความเป็นคลองกำนันสมศักดิ์จากท่านางงามยอมรับว่าชาวบ้านที่นี่ไม่หวังพึ่งน้ำจากธรรมชาติอีกแล้วหันไปขุดบาดาลมาใช้แทนส่วนอีกจุดที่นายกเทศมนตรีตำบลบึงระมานเป็นห่วงก็คือแก้มลิงบึงระมานในอำเภอบางระกำที่เป็นแก้มลิงแห่งเดียวที่เริ่มกักเก็บน้ำได้แต่ก็ยังไม่สามารถแจกจ่ายให้เกษตรกรเพราะต้องกักน้ำไว้ใช้รักษาสมดุลเท่านั้น ทางผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ออกมาเตือนนะคะขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดเพราะว่าปีนี้แล้งจริงๆถ้ายังฝืนปลูกพืชใช้น้ำมากคนปลายน้ำลำบากแน่นอน